ผักชีขี้มูล ไก่ดอกเขียว โอ้ย กะเลี้ยวยังว่า วัดเก่าอันเนี่ย โตไปถวายคนไหมหรือจะจบ
ถวายคน
โอ้ยกี่หักให้ซึกเตอร์อาทิตย์ที่เลี้ยวนู่นน่ะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่เราอิงสาวน้อยเพียงเพลงเอ็นทีสองทรงชาแนลครับ เอา มีญาติโยมมากราบหลวงปู่ ครับ ถวายภัตตาหารครับ
โอ้
ปล่อยมันปล่อยมัน เอาอันนั้นมาใส่โถไว้แล้วเนาะ
เออสิตรงวังเลยยัง
ได้กินปลาได้กิน
เดี๋ยว ก็นั่งหลัก
เอาเดี๋ยวใส่ตู้เย็นครับเดี๋ยวเอาอะไรเอาใส่ตู้เย็น เดี๋ยวก็นับนะครับ
จะทำไมกีฬาปลาเนี่ย
ย่างไว้มันในแมงวันสองมูแกะที่แกะเราเอาใส่ตู้เย็นไว้มันที่ใดโอ้ย แมงวันที่ดีเลยแหละ
ขนาดไปเลี้ยงไปนี่
เอากระดาษไปวางคนเดียวเดี๋ยวมันน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ปลาลูกปลาเนี่ย เลี้ยงใส่อึ่งเนาะ แต่ก็ยังทะลุมา ยึดสร้างที่กินเนี่ยจะหาของกินเนี่ยดิ มืองามปะนี่แล้ววะ เอ๊ะนี่เราว่ามันไหนปะนี่
ครับ
เอามีดสองคมฉันโยนไม้ฉันเลย
แม่ครัวก็กำลัง ต้มแกงนะครับเนาะ
บอกว่าฉันเก็บมาแล้วก็บ้าน
ทำภัตตาหารถวายหลวงปู่ครับ
ใส่ก็มี
ต้มแกงต้มแกงต้มแกงทำภัตตาหารถวาย หลวงปู่ โอ้เป็นไม่ค่อยดอก <laughs> มีแต่จะดมทำนั่นเลย
เอายายดมไปมาดูยายดมไปไหนนี่
ไป เลี้ยงหลานอยู่นู่นแล้ว เดี๋ยวดมติดปีกแล้ว ขานุ่นมาขานี่ก็ไปอีก ขาหนึ่ง ขาหนึ่งมาขาหนึ่งไป
ตะเปียกเป็นไงเนี่ยเราตะเปียกเรา
เรียกโรคตา
จะเห็นนั่นเนี่ย เรียกว่าเป็นนี่มีพัดกินนี่
อืม ครับเอาละช่วงเวลาเก้าโมงนะครับเนาะจะได้ถวายภัตตาหารครับ ตอนนี้ก็มีญาติโยมมา ให้หลวงปู่ทำได้นะครับผูกแขนให้นะครับเนาะเอาทั้งแม่ครัวก็กำลังทำกับข้าว ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล
อ้าวฉันคิดแต่ฉันคิดเด้อนี่ ฉันบาเกิดแต่กูได้อึ่งกว่าอึ่งไปนี่เขาก็จีว่ากูดิต้องทำให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปก็ไปเขาตุ่มเองนี่เขาดิ
เออ
อืม วันนั้นฉันไป โอ้ยตั้งใจจะไปหามาจริงๆนี่บ่ได้จริงๆเลย
พูดเราไม่ได้หนูคือกันแต่แต่อาหารหนู
เอาเดี๋ยวว่าคนในยังกวนเดี๋ยวพอตาฉันเขียมบอก ยกตังค์ให้ฉันพร้อมนะคนละห้าร้อยนะ
ทำไม
ได้อะไรมาเต็มหนารถเลย
อึ่ง
มันเลยไม่ได้
เอาเอาห้าร้อยเด้ออึ่งไทยเด้อเอาห้าร้อยเอาสอง
ถ้ามีคนไทยกันนั่นไปแต่แกเมื่อฟังแกก็บ่ได้ดอก
ฉันจะกี่ได้อะไรฉันไปถึงยังกับ
ไม่ได้หรอกเราไปขอบหนูเลย
ฉันเคยแล้ว
ที่นี่ไอ้ไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้นกดอกไม้น่ะมันรัก
เขาสิมัดจำไว้ก่อน
อืม
โอ
ฉันก็เลย้กาวเอา
เอา
ฝาแกไอ้นั่นมืด
เขาเรียกอะไรบัน
เป็นมันกันเจาะมืด
บันเย็น
เอา ไปใส่ตู้เย็นมันเจาะยังไงได้ล่ะ
จักเดี๋ยวมันมามาเห็นเนี่ยเต็ม
เอา แต่ฉันก็ไปใส่ตู้ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ตลอด
โอ้อันนั้นอันบอลไทยมันเป็นไปแล้วแต่ว่าตอนออกมานี่แหละ เนี่ย <laughs> อยู่ตัวเย็นมันจะเข้าง่ายได้เหรอตัวตอนออกมาแกะนี่แหละมัน
มันกระโดดมันกระโดด
บอกไม่มาลุ่มอ่ะ
มันปรูเลย
โอ้ฉันเอามาให้มายอมแกง
บอกเลยลุงโลบอกเลยแกงพรุ่งนี้
เนื้อไปแกน่ะ นั่นเอง
แจกบอกวันนี้
เอา
ลุงโลแกขยันอย่าหางานทำ
แก ไอ้นั่น
เดี๋ยวกับม่านแล้ว
ตาเสือมาผูกอะ
แกขยัน
ทำอะไรที่ทำอะไรนะ
ยังไงนี่
แกะทำไหม
เอาไว้แกงปลูกนี่ให้ว่ามีไอ้แกงยัง
พรุ่งนี้แกงพรุ่งนี้วันนี้หลับมนุษย์ได้ เอแกงกับบุกแกงมันเทศแล้ว สามอย่างแล้วนี่ ทำไม
ไอ้เป็นข้าว
อืม
เพราะเป็นหลวงพ่ออุดมเนาะ
หลวงปู่ทำทำได้ผูก ให้ลูกหลาน
มีรถรถมากันนี่กันเฮ็ดอยู่ทางเดินแล้วที่สะดุด ฉันเองจะตกลงสัตว์มา
ก็อย่าสะดุดนะ
เอ้ามันมีแน่นอนสายเรา
ยึดสร้างที่กินเนี่ยก็จะหาของกินเนี่ยดิ
มีการปลูกกระเทียมสีนี่ก่อน หัวไหน
มันไม่งามไปเลยว่ะ
ว่า